เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft ในมินิเกม Bedwar นะครับ อยู่กับ Universal เหมือนเดิมนะครับ คือช่วงนี้เล่นแต่กับ Universal นะ เพิ่มเติมคือ ต้องเล่นกับเขานะครับ คือเล่นกับใครไม่ได้ครับ เขาไม่มีใครว่างเลยนะครับใช่ไหมขอเสียงนะครับผมเออ
โยวันนี้ครับเฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ย
แหลกแหลกแหลกไม่ใช่อะไรแหลกนะฮะ
เออแหลกมากอะไม่รู้เป็นไร
ระวังมันมา เดี๋ยวนี้
เฮ้ยไปสี
secret เริ่ม lag นะครับ คือมัน lagging มาก เฮ้ยเฮ้ยไอ้สอง
ไปสีเฮ้ยมันมาแล้วอื้อหือ
เดี๋ยว
ตกไปดิเอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยมันไปฐานอะมันไปฐานอะ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วรีบฆ่ามันรีบฆ่ามัน
ตายแล้ว มันตกแล้วมันตกแล้ว
อ้าว มันอยู่สีอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อไปทางนั้นไปเดี๋ยวไปตีสีเขียวก่อนแล้วกันเอ้ยเราเอาขอไปตีสีนั้นก่อนสีเกนะครับ
โอเค โอเค
เพราะสีเกไม่มีใครอยู่แล้วได้ฟาร์มของด้วยจังหวะนี้
โอ้ เออ ใช่ มันออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว
ป๊อต <laughs> เหมือนเรือป๊อตเลย เออ มันป๊อตอ่ะ เออ
เรียบร้อยตายไป
แหม lucky pickaxe เอ้ย ไม่ใช่ lucky pickaxe
ลัคกี้พีเอ็กขอดิ
ไม่ใช่ lucky
เอ๊ะ
pickaxe เป็น lucky ธรรมดาเอ้ย
เดี๋ยวมาลัคกี้เฮ้ย
sword lucky lucky sword
ไอ้สีส้มมันตีกันเองได้ด้วยเหรอวะ ไม่ตก
อ้อ
โอ้ชิบ
Holy shit my friend
ทองกันจังหวะนี้
มีอะไรกูดีมั่งวะ มันมีอะไรกูมั่งวะเออแหม
เดี๋ยวไปกลางเลยไปกลางเลยตอนนี้เราต่อมาสีทองแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย อย่ารีบดิน เออ อย่ารีบ
ไม่เป็นไรตอนนี้มัน
คือของเรายังไม่มีเลย เออ
ไม่มีอะไรในตัวมันเลยอะตอนนี้เพราะฉะนั้นต้อง
ไม่อะเหล็กนี่เราคือยังไม่เก็บนะครับ โอเคเราได้ของโหดมาแล้ว
เราใส่โอพวกเราไม่ติดแรงอะ โปรด don't kill me
คือได้เหล็ก
โปรด don't kill me don't kill me ตายไปดิตายไปอะกระตกอู้ไป don't kill me ตาย
GG ไป
เรียบร้อย GG ไปนะครับ
GG GG my friend
โอเคไม่เป็นไรขอแค่ pickaxe กับชุดเกราะนิดหน่อยอ้าวดีหู
นะตินนี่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 เหล็ก7ก้อน
เออเซิร์ฟ lag กับ
เออ เซิร์ฟมัน lag เนี่ย
ดูดิเซิร์ฟมัน lag ขนาดไหนครับท่านผู้ชมผมสามารถหยิบไอ้เสื้อ diamond นี่มาใส่ได้เลยอะ
ไม่ใช่เน็ตเรากากเหรอวะ
เอาไว้ก็
ตินนี่เอาตินอยู่ไหนวะ
lag เห็นเนี่ย
เนี่ยให้
อู้ ดีมาก โอเคต้องรีบไปตีสีทองก่อนที่มันจะ
มึงอย่าระเบิดนะ เออมึงอย่าระเบิดนะ
เปิด
มึงระเบิดกูตบ <laughs> กูตบเดี๋ยวเออ
เราอะ โอเคมาเข้าไปสีส้มอ่ะไอ้สี
โอเคครับแป๊บ คือลืมกัน เวลาอัดคลิปลืมทำยัง
โอ้ โหมันเปิดได้ระเบิดเลยดีมาก
อะไรวะ อ๋อตีนอาจังนี่
นักเรียนตีกัน นักเรียนตีกันทุกวัน เย่เรียบร้อยคุณดูดิ
ตีนอาจังตีนอาจัง
ยังไม่ได้อ่านครับโอ้โห
โอเค
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรผมอัดคนเดียวได้
เอาดี ครับโอ้ชิปกระตกแล้วโอ้ยโอ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่เอาดีเอาดีเอาดี
เอ้ยนี่ฮิลลิ่งนี่ว่ะ
โหดเหรอ ว่าโหด ตายโอ้โห เฮ้ยสีแดงมันมาแย่งเราอะ
โอเค
โอ้สีแดงสีแดงใช่ไหมได้มันเอามาแย่งคิวเราได้เลย
คือการแย่งคิวนี้มันเป็นปัญหาของชาวโลกนะครับ
การแย่งคิวมัน หาชาวโลก แล้วเหมือนมันจะมาด้วยว่ะเมื่อกี้มันเห็น
อ๋อตรงนี้วางไม่ได้โอเคโอเคโอเค
เองงั้นเราต้องรีบไปสีแดงก่อน แต่ตอนนี้เรามาฟาร์มของที่สีเกก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันมาสีแดงมาว่ะ
คือตรงนี้มันรำคาญมากขอปิดแบบ โอเค
กิน
ลบละ
สองสามเอาดีตกไปดีตกกันเลย
บักกะนาบักกะนา แหม
ตาย
มาไปในนั่นเลยเออ
ชนะอร่อยเลยเฮ้ยมันมามันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ไหนโอเค อยู่ข้างหน้าเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ไอ้นี่ ตกเร็วเลยตีมัน ตกไปเรียบร้อยได้เรา
อะไรเหรอเราตินทำไมตินชอบล้าล่ะ อู้
เย่ ได้เราจริงด้วยดีมาก
ตินเอาไปเลย
ขอบคุณระบบนะ
เอ้ย
ครับ
เอาไป เราให้ลัคกี้ไป
ระเบิด
ลัคกี้บ็อกโอเคเราลุกละ
โอเค เดี๋ยวเปิดตรงสีนู้น เปิดตรงสีเฟก่อน
เราบุกแล้วนะเราบุกแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอา แหมมันมาไงวะอ๋อมันมาฝั่งนู้นโอเคโอเค
อุ้ย ของดีว่ะชุด
ตอนแรกก็นึกว่ามันมาไงวะยังไม่ต่อไปกลางเลยเออ
รองเท้า anti knockback โอเค อู้ชุด อ้าวร้อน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  โอ้เจ
ไอ้เหี้ย
รู้ไหมเราได้อะไร
เหี้ย เฮ้ยอะไร
เราได้อะไรเจ
อะไร
หรือเปล่าธนู lucky bow
อะไรวะ
เย้
อะไรวะเออ
เย้ได้แล้ว
นะผมก็เซิร์ฟผมนะครับผมได้อัปเดตมินิเกม Bedwar เข้ามาแล้วใครอยากเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับ
มันได้เดินได้นะมาเอาธนูไปเดเจโอ้กระตุกมาก
คือ มา เรามาแล้ว
มาสีเกอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยมันมา ไปไป เลี้ยงหมูต่อหน้าคิดว่ากลัวเห รอ
What the fuck
ไป
นี่ตินเรานึกว่าตินเอ๊ะไม่เรื่องเรานะเรื่องเราตกไม่เรื่องเนื้อหมู What the fuck ไอ้เอ้ย
กินเนื้อหมูต่อหน้ากูไม่ได้ห้ามกินเนื้อหมูต่อหน้ากูยิงแม่งเลย
ใครกินเนื้อหมูต่อหน้ามึง
สีแดงอ่ะ
เออ
ข้าง
เรานึกว่าเรากินเนื้อหมูต่อหน้าตินเออไม่ใช่อะไร
ยิงแม่งยิงคูไปก่อนจังหวะนี้
เมื่อกี้อุตส่าห์เอาทองกลับมานะเว้ย
โอ้ไม่น่าเลยเฮ้ย ไม่โดนว่ะอะไรวะกากมากเลย
รอดไหมรอดไหม
อยู่รอดอยู่มาเอา
อู้ คุณเอ็ด
เฮ้ยมันมาว่ะ
อย่านะอย่าบึ้มนะอย่าบึ้มนะ
โดนไป
ไม่บึ้มก็พอใจ
ช่วยหน่อยดิ
กูก็พอใจเต้นขอหน่อย
แป๊บนึงกำลังยิงสีเหลืองอยู่
อ๋อโอเค เราไปเปิดตรงกลางกันดีกว่านะครับผม
มันจะทีมกับเราไม่ให้ทีม
มืดมิดเลยมืดมิดเลยวันนี้มืดมิดเลยนะ โอเค
ผมจุกเก่งชิบหายเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
ช่วงนี้เฮ้อบอ
เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ยตายไม่น่าไปยิงไอ้นู้นก่อนเลยโอ้โห
ห้าวไง
โอ้ไม่น่าไปยิงก่อนเลยว่ะผิดมหาเลยมันมาแล้ว ตกไป
มาดิ
ตีตกไปดิ
มาดิ
ตีไม่ถึง ตีไม่ถึงตีไม่ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตกอีกแล้วไอ้ โอ้ย
เอกมันมาแล้วดู ข้ามัน โอ้กินเนื้อหมูต่อหน้าอีกแล้วเลยไม่กินก็มาดิกินเนื้อหมูต่อหน้ามา แข่งกันว่าใครจะต่อได้สูงที่สุด
ไอ้
โดนมาแล้ว ลัดช็อตโอเคลัดช็อตมาเฮ้ยสีเหลืองมา
มึงเล่นนะมึงเล่นนะ
สีเหลืองมาโอ้สีเหลืองยาดีเนาะ
ฮะ คือจังหวะนี้ผมหัวร้อนหัวร้อนมากๆอ้ออีกแล้วไอ้เหี้ย
สีเหลืองมาทันสีเหลืองมาทันตกไป
ฮะสีเหลืองเหรอสีเหลืองเหรอนึกว่าสีขาวเฮ้ยก็แหลกกิ้งอ่ะ
ข อ
กระตุกกระตุกกระตุก
เป็นแหลกกิ้งว่ะ โอ้โหเจ๊เอาว่ะ โอ้โหโหด
เฮ้ยค้าง
โอ้ตกใจว่าอะไร
เอ้ยมันออกเกมมัน anti knockback แน่เลย
โอเค
คู่ได้ดับ คือเมื่อกี้ผมตีไม่กระเด็นอะไม่รู้ทำไม
อาจจะแหลกก็ได้
หรือว่าเซิร์ฟ lag แล้วมันหลุดมะ
อาจจะมั้ง เราต้องออกจากบริเวณนี้มากที่สุด <laughs> อย่าโดนเด็ดที
คือ บริเวณนี้แม่ง lag จริง นะผมกันเตียงดีไงผมกันเตียงดีนะไม่ใช่อะไร
เดี๋ยว
เมื่อกี้ได้ lucky pickaxe ได้ lucky bow
ระเบิดทีเดียวรู้เรื่อง
ใช่ไหมวะ lucky bow ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ lucky bow
ระเบิดทีเดียวรู้เรื่องเลย เอ๊ะมาเราไปสีแดงเลย
โอ้รีบเหรอ
โอ้ยชิดเด้สีแดงของโหดว่ะ
มันโหด ฆ่ามันดิฆ่ามันดิ แค้นมากเลยจังหวะนี้ แค้นมาก
เฮ้ยสีแดงมาแล้วค่ะสีแดงมาไปฐานนะระวัง
นงน้ำไม่เอาละอ่ะนะ
เติบโอเค
นะ12 ไทม์
เอาเว้ย โอ้โห โอ้โห ครับวางแถบไว้แต่ว่าไม่มีใครใช้เฮ้ยโอ้โหมันดักซุ่มว่ะมันดักซุ่มดักซุ่มมือ ตักซุ่มยิงเหรอแจ้งตำรวจ
เอาเหรอเอาเหรอไอ้เหี้ยกูค้างกูค้างกูค้าง
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอโอ้ตายไปไงค้างค้างเหมือนกันว่ะ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะหลุดกูจะหลุด
ไป
เล่นเหรอเล่นเหรอ
เอาเลยเอาเลยจัดการเลยจัดการเลย
มึงเล่นเหรอฮะมึงเล่นเหรอ
เฮ้ยใจเย็น
กูค้างค้างไอ้เหี้ยค้าง
ไม่รอดอยู่โน ไปตีไป
เล่นเหรอฮะเล่นเหรอฮะ
เลยนะโอ้โหกระตกหมาย
เล่นเหรอฮะ
ไปแล้ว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 ลงไปด้วยลงไปด้วยเอ้ยตกเลยแม่งตีเดียวตกเลย
คือเล่นเหรอฮะ ฮะมันตายยัง
เอื้อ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 
มันไปสีเรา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  คือผมอ้อมดีกว่า
สะพานอัตโนมัติ
อ้อมเหรอวะเอออ้อม ไม่ใช่อะ
อ่ะใช้บีแอคเนี่ยแรงกว่า
ตีนมันมาตีนมันมาตีนมันมา
ไหนวะ
มันมามันมา
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
มันวิ่งไปสีเกแล้วเกตุ๊ดอะเออไม่ใช่อะไร ฮะอย่าตกตรงนี้อีกนะ
เฮ้ย พี่เขาเอ้ยแล้วขอดิขอ
คือหัวร้อนนะครับผมไม่ใช่อะไรเออ
หมดเลย เฮ้ยอุ้ยตกใจว่าได้ที
เฮ้อบอ
เฮ้ย
ไม่ใช่สีเราไม่ใช่สีเรา
โอ้โหนี่ได้ดับไฟว่ะอ๋อไม่ใช่ดับน็อกแบ็ก แต่ระเบิดโอ้โหโชคดีไป
คือหัวร้อนนะครับผม
แล้ว โอ้โหเจ็บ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 ไปสีขาว
โอ้โหเดี๋ยวดิ
อ๋อสีขาวไม่มีคนสีขาวไม่มีคนนะครับเชิบเชิบเชิบ
ชอบหลอยของไม่มีคนนะครับผม
ขั้นเซียนก็ต้องทำแบบนี้ครับถึงจะชนะ
โอ้เซียนจังเออเซียนมากเลยเออ เดี๋ยวเฝ้าฐานเองไปเลย
เห็นมากเลย ตีของคุณ
เดี๋ยวเฝ้าฐานเอง เนี่ยอย่าตายนะ
โอ้ย ตก รอดอยู่ยังรอดอยู่
คือโชคดีอะบุกเมื่อกี้อะคือมียาเว้ย หุยลักกี้โบ
ดีแล้ว
2 อันแล้วนะ
สองอันแล้วเหรอ
เก็บไป ในหีบ
แบบว่า
โอ้ ถ้าดูเอ้ยระเบิด
เหรอ
คือนะครับผม จังหวะนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าผมตะโกนเจ็บคอหมดแล้วเออเอ้ยได้ lucky pickaxe
ใจเย็นๆเอแล้ว pickaxe ใช่ไหมเดี๋ยวเราไอ้สีขาวก่อนเอ้ย
เออ ตอนนี้ผมเจ็บ รู้สึกคอมาก ผมใช้ trick นะคือผมบอกไว้ก่อนนะครับคือใช้ F Fortune เนี่ยแล้วเปิด Lucky Block เห็นไหมมันจะโชคดีนิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่ใช่โชคดีตลอดนะ เห็นไหม
ตอนนี้เราได้ แอปเปิลทองมาแล้วนะครับ8 อัน
เออใช่
ซึ่ง จะไปฆ่าเสียเงินเอ้าเสียเงินโอ้โหเสียเงินกากมากเอ้ยอย่าไปว่าเขาอาจจะมีแค่ตัวหนึ่งที่กากแต่อีก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คุณอาจจะกากกว่าได้นะ
ตัวหนึ่งคงจะไม่กากมั้งโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว นะฮะ อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะบวกเหรอ นี่เสียอะไรเสียเงินโอเค
เออ แหลกแหลกแหลก
ไม่ให้หรอกไม่ให้กระเด็นไปดิ
หูดาบ อุ้ยได้ดาบ lucky pickaxe มา2อันละ จัดไปไฟกระพริบ
โอ้ยจุดไฟเผาตัวเอง
ไประบุละระบุละ
จุดไฟเผาตัวเอง โอเคตอนนี้มันตายไปแล้วหนึ่ง
สี น้ำเงินอยู่ไหน
คนหนึ่ง
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ที่ฐานสีเหลืองเฮ้ยเฮ้ยมีธนูมันมีธนู ไปแล้วเอ้ยมันวับเอาเหรอ อีกครั้งหนึ่ง
เอออัดคลิปอยู่แป๊บนึง
ไปเข้ามาครับ
เจอละเจอละเจอละเสียงเงินเจอละ
เชิบโอเคเหลือสีขาว ต้องหาสีขาวไม่เจอเลยว่ะ โอเคก็แค่วิ่งไปแล้วก็ตีแค่นั้นแหละ เราขอสีขาวนะขอสีขาว
สีขาวก็ตีไปดิเราฆ่าสีน้ำเงิน
<laughs> ได้เลยโอเคจัดไป
ไอ้เหี้ยกูตก
ไม่ เจ๊
ไอ้
โอ้ยมันอยู่ไหนเสียงมันตอนนี้
อะไร เงียบไปก่อนดิอะ
เสียงมันอยู่ไหน
น้ำเงินอยู่สีนั้นน่ะ
สีเหลืองใช่ไหม
เออ
โอ้ไม่น่าตกเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้เราไม่สนใจทองเลยมันเริ่มมาเลยเท่าไหร่ตอนที่
เดี๋ยวนะ
เจตีไป
น่าจะน้อยแล้วล่ะ คือมันยิงธนูใส่เรามั้ง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยตกเลยยิงครั้งเดียวธนูไฟ
มันใช้ธนูไฟเหรอ
ธนูไฟแล้วก็ กางเกงไดมอนด์
What the fuck
What the heck เนี่ย
โอ้โห What the fuck เราต้องเอาธนูปะทะมันอย่างเดียวเว้ย
แบ่งให้เราด้วย
ไปละ
ไปมันมาใจหมด ไม่มีธนูให้เลยเหรอ
คือมันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้
ธนูอยู่กล่องไหนวะ
มันจะมา อยู่กลาง
ไม่มีธนูเลยเหรอไม่เป็นไรช่างเถอะ เรียนตีกัน
ตาย มันตายแล้ว
เฮ้ย
เย
เรียบร้อย14 นาทีโย
้ เย้โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็
เป็นไง
ถ้าชอบแล้วกดไลค์นะครับโอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์
นะอย่าลืมกระทืบไลค์นะครับเพื่อความเจ็บคอของผมที่ผมตะโกนว่าตายนะ
กดแชร์กด subscribe และอยู่ใน
ความโง่คลิปนี้นี่มาอย่างสูงนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
โอเค
ชอบ
ให้กดแชร์หรือ subscribe นะครับโอเค
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ
เราไปก่อน
บายโอเค อย่าลืมเล่นเซิร์ฟผมนะครับโอเคนะครับมี
เป็นไงเท่ไหมครับ
Bedwar เพิ่มขึ้นมามียศแบบนี้เลยโอเคไปละสวัสดีครับผม
เป็นไงเท่ไหมครับ
เก่งในเทพไม่มีด้วย